สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่เก้าอ่า ก็เป็นวัน ก่อนที่จะหยุดพักผ่อนเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็น วันตรุษจีน ปีใหม่ชาวจีน นะครับที่ใครคนไทยที่มีเชื้อสายจีนวันนี้เขาก็จะมีทั้ง วันเมื่อวานนี้เป็นวันจ่าย วันนี้เป็นไหว้พรุ่งนี้ก็วันเที่ยวนะครับ ก็ขอให้มีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ อาจจะพูดสำเนียงไม่ได้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็ เห็นหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ดูหน้าตาผิวดำๆอย่างเงี้ยตาโตๆจริงๆก็มีเชื้อจีนนะ แต่ว่า มันจีนกลายพันธุ์นิดนึงนะครับ คุณย่าเองเนี่ยเป็นคนจีนเลย มีชื่อเป็นภาษาจีนเลยนะครับ แต่พอมาได้กับคุณปู่ คุณปู่นี่คนไทยแท้ตัวดำตาโตๆเลยนะครับ มันก็เลยออกมา มีคุณพ่อ รุ่นผมก็เป็นรุ่นหลานถัดมาก็เลยเชื้อจีนก็จางหายไปนะครับ ก็อ่ะยังไงก็สวัสดีปีใหม่กับ คนไทยเชื้อสายจีนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขเฮงเฮงเฮงตลอดปีอ่าทีนี้มาพูดถึง พรีเมียร์ลีกนะครับพรีเมียร์ลีก กลับมาเตะกันแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลของเรานะครับ หลังจาก เจ็บช้ำระกำทรวงนะครับ โดนปืนใหญ่อัดมา หาทางกลับบ้านไม่เจอเลยนะครับสามประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เอาใหม่นะครับ แมตช์แก้ตัวมาถึงแล้วนะครับ วันเสาร์นี้นะครับ เตะตอนสี่ทุ่มนะครับ เปิดแอนฟิลด์เจอกับเบอร์ลี่นะ ก็ อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ลืมมันไปซะ ตั้งหน้าตั้งตาทำ ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาสู้ใหม่แล้วกันนะครับ ก็ ดูชื่อชั้น ก็ไม่น่าจะยาก แต่ก็ไม่ควรประมาทนะครับ ก็ มีเตะด้วยกันหลายคู่ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงคู่ลิเวอร์พูลของเราแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้โอ้โห นี่ครับ คู่สำคัญเลยนะครับ ตั้งแต่สักทุ่มครึ่งเลยแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอเอเวอร์ตันโอ้ ก็ แมนซิตี้เขารออยู่แล้วแหละนะครับ ที่จะแซงเราไปเป็นจ่าฝูง ตอนนี้เขาตามเราอยู่สองแต้มนะครับ แล้วก็แข่งน้อยกว่าอยู่หนึ่งแมตช์ ถ้าพรุ่งนี้เขาสามารถเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะครับ ก็ แต้มจะนำเราก่อนนะ นำไปหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็ แข่งเสร็จถึงจะมาลุ้นคู่เราต่อตอนสี่ทุ่มนะ ก็ ดูจากฟอร์ม ดูจากชื่อชั้น ดูจากรูปแบบการเล่นแล้วไม่น่าพลาดนะครับ เล่นในบ้านด้วยก็หวังว่าเอเวอร์ตันนะครับ เพื่อนบ้านผู้น่ารักของเรานะ เออเป็นคนเมืองเดียวกับเรานะครับ เผื่อจะมีกระจิตกระใจช่วย ช่วยเพื่อนที่น่ารักคนนี้หน่อยนะตัดแต้มแมนซิตี้ซะหน่อยนะครับก็ หวังอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ก็เชียร์อยู่ในใจเล็กๆแล้วกันนะทอฟฟี่อย่าเป็นขนมกรุบกริบให้เขาเคี้ยวง่ายๆแล้วกันนะครับทอฟฟี่นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนะครับตอนสี่ทุ่มนี้เตะหลายคู่เลยนะครับมีฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ นะครับมีลูตันทาวน์นะครับเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ศึกท้ายตารางนะครับ แล้วก็มีท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็อีกคู่ก็คือวูฟนะเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดส่วนคู่ดึกเลยนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจอกับนิวคาสเซิลนะครับก็พรุ่งนี้ดูกันให้ตาแฉะเลยแล้วกันนะครับฟุตบอลนะครับมี แต่มันเตะทีเดียวนะครับพร้อมกันห้าคู่เลยอย่างนี้มันก็ดูลำบากนิดนึงนะครับ ก็ใครรักทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็ไปลุ้นกันนะครับส่วนเราชาวหงส์นะครับเปิดบ้านเจอเบอร์นลี่นะครับ มาดีมาดู ตัวผู้เล่นก่อนแล้วกันที่คาดการณ์ว่าจะลงนะครับก็ ข่าวไม่ดีก็คือโดมินิกโซบอสไลนะครับแมตช์นี้ก็ยังไม่มีชื่อนะครับเพราะว่าอาการเจ็บจาก เกิดขึ้นก่อนที่แมตช์อาร์เซนอลอีกนะ ตอนนี้แกเดินทางนะครับไปหาหมอนะที่บ้านแกนะครับ ฮังการีนะ แกเป็นชาวฮังการีนนะครับก็เป็นหมอประจำเนาะที่รักษากันมาตั้งแต่เล่นอยู่ เลสบูซาลบวกหรือไลซิกนู่นนะครับก็ยังยังไม่มีความคืบหน้าเนาะว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เลยยังไม่มีไม่มีชื่อเนาะในเกมที่จะถึงนี้แล้วก็คล็อปก็ยังบอกว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีชื่อในการเล่นแมตช์ต่อไปใกล้ๆนี้หรือเปล่านะครับก็ น่าเสียดายนะแกตอนกลับมานี่ เล่นดีนะครับเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลยอะในแดนกลางของเรานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอีกคนก็คือโมซาร่าโมซาร่านี่ก็ยังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตเนาะหลังจากบาดเจ็บจากทีมชาติก็ยังนะครับตอนนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ ที่เราจะไปแข่งในขันในแมตช์นี้เนาะ ก็อีกคนก็เจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่ก็เสียดายเหมือนกันนะครับก็ ช่วงนี้ อาจจะพักรักษาเยียวยาจิตใจนิดนึงเนาะที่คุณพ่อเสียก็ก็ยังไม่มีชื่อนะครับก็ แต่ก็โชคดีนิดนึงวาตารุเอนโดกลับมาแล้วนะครับ ส่วนคนอื่นๆก็พร้อมนะนอกจากโกนันเต้ที่ถูกแบนนะครับก็ การคาดการณ์ของ WhoScored นะครับในการจัดตัวครั้งนี้นะพูดเฉพาะของลิเวอร์พูลของเราแล้วกันเนาะแน่นอนประตูอลิสันเบเกอร์นะครับแล้วก็ กองหลังเนี่ยฟานไดแน่นอนนะครับลงมา แล้วก็ อาจจะคู่กับเจ้าหนูคอนซ่านะครับใน เซนเตอร์แบ็กนะครับส่วนด้านซ้ายก็น่าจะใช้โจโกเมสเหมือนเดิมนะแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็ต้องคงเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับส่วนกองกลางสามคนนะครับแม็กอลิสเตอร์นะเคอร์ติสโจนแล้วก็ ฮาวิเอเลียตนะครับส่วนแดนหน้าสามคนก็เหมือนเดิมนะครับดีอาร์ตด้านซ้ายนูเนสตรงกลางแล้วก็โจต้าด้านขวาก็อันนี้เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นเนาะเดี๋ยวก็ต้องดูตอนคล็อปแถลงข่าวอีกทีนะครับก่อนแข่งขันเนี่ย press conference เนี่ยว่า ว่าใครลงได้บ้างนะครับแต่ชุดนี้นะก็ ก็โอเคนะที่ WhoScored เขาคาดนะแต่ผมว่าไม่แน่นะเอนโดอาจจะมีชื่อก็ได้นะครับแล้วก็เอาแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมาเล่นเป็น เบอร์แปดนะครับคู่กับโจนก็ได้นะครับแล้วก็ทางขวาเป็นเทนอาร์โนนนะครับ ก็ แมตช์นี้อาร์โนนน่าจะต้องกลับมาเล่นเป็น invert fullback เหมือนเดิมนะครับ คาดว่าจะคล็อปน่าจะให้อย่างนั้นนะคงไม่ให้ลอยสูง <coughs> โทษครับ คล็อปน่าจะไม่ให้ลอยสูงไปเล่นลักษณะกึ่งปีกแล้วละครับ เนาะแมตช์นี้น่าจะมาคุมแดนกลางเนี่ยช่วยเอนโดหรือไม่ก็ช่วยแม็กอลิสเตอร์มากกว่านะครับส่วนกราเฟนแบกนี่ผมว่านั่งตัวสำรองมันก่อนเลยนะครับก็นูนเยสต้องสตาร์ทนะครับแมตช์นี้ก็เรียกความมั่นใจเนาะเรียกขวัญกำลังใจให้ทีมด้วยนะครับก็การจัดตัวน่าจะประมาณเท่านี้นะครับก็ ผลการคาดการณ์เนาะสกอร์นะครับก็ WhoScored เขาให้ลิเวอร์พูลชนะ สามศูนย์ ก็ อย่าไปเชื่ออะไรมากเลยนะครับเราอาจจะเห็นว่าเราเนี่ยผูกปีชนะเบอร์ลี่มาเลยนะก็เดี๋ยวนะครับไปดูที่ head to head ก่อน head to head นะครับหกแมตช์หลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปสี่นะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับ สี่แมตช์ไปย้อนหลังเนี่ยก็คือลิเวอร์พูลกินเรียบเนาะเจอกันในพรีเมียร์ลีก เมื่อเดือนธันวานี่ลิเวอร์พูลชนะไป สองศูนย์ นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนาะปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไปเยือนเบอร์ลี่ก็ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็เล่นในบ้านแมตช์หลังจากนั้น ก็ ชนะ สองศูนย์ นะครับก็ สถิติก็ยังน่าจะพอเชื่อใจได้อยู่เนาะลิเวอร์พูลของเรานะครับแล้วก็ ช่วงนี้ฟอร์มของเบอร์ลี่เองก็จริงๆเบอร์ลี่ผมดูบอลเขา กอมพานีทำบอลก็เล่นดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าการเซตบอลต่อบอลเนี่ย มันก็ดีแต่คุณภาพผู้เล่นเนี่ยแล้วก็การทำเกมลุกเนี่ยจังหวะจบเนี่ยมันไม่คมนะครับแล้วก็ การที่จะมาเปิดเกมสู้ต่อบอลสู้กับทีมใหญ่ๆเนี่ย เมื่อคุณภาพผู้เล่นมันไม่ถึงเนี่ยพอมันโดนตัดบอลมันก็จะกลายเป็น โดนสวนกลับแล้วก็จะเสียประตูบ่อยๆนะครับก็จึงต้องจมบ๊วยอยู่อย่างเงี้ยนะครับอยู่ใน ตัวเต็งที่ต้องตกชั้นเนาะก็ ก็ สี่ทุ่มนะครับไปลุ้นกันได้ แมตช์นี้น่าจะทำให้ กองเชียร์ หงแดง ค่อยมีกระจิตกระใจมีความชุ่มชื้นหัวใจขึ้นมาหน่อยนะครับ เออก็คาดการณ์ไว้เลยน่าจะชนะได้นะครับเพราะว่าแมนซิตี้เขาโยนความกดดันให้เราแน่นอนเพราะเขาแข่งก่อนนะครับ ยังไงซะก็อนุมานได้เลยว่าเขาชนะแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นพรีวิวคร่าวๆเนาะส่วนตัวของเบอร์ลี่ไม่ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับก็พรีวิวคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูข่าวอื่นแล้วกันมีข่าวอะไรมาเสนอให้ทุกท่านดูนะครับ ทีนี้เรามาดูสถิติ ของทีมเรานะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเกมนี้กันดีกว่าเนาะ นะครับก็ ลิเวอร์พูลนะครับ ชนะเบอร์ลี่ไป สองศูนย์ นะครับที่เทิร์ฟมัวร์นะก็ แมตช์ก่อนนี้ก็คือดาวิดนุนเยสนะกติ เดียโกโชต้านะครับเป็นผู้ทำประตูนะครับเวิร์กจิลฟานไดนะครับ จะลงเล่นเป็นแมตช์ที่สองร้อยห้าสิบนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับโดยแบ่งเป็นหกสิบเจ็ดแมตช์นะครับที่เขาให้เล่นเซาท์แฮมป์ตันนะครับเล่นให้เซาท์แฮมป์ตันนอกนั้นก็จะเป็นที่เล่นให้ลิเวอร์พูลนะก็น่าจะมีชื่อนะครับในแมตช์นี้น่าจะทำสถิติได้โจโกเมสนะครับ จะลงเล่นเป็นแมตช์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบในในลีกนะครับแล้วก็ เคยเล่นกับชาร์ตันมาแล้วนะครับยี่สิบเอ็ด เกมนะครับอืม ก็สถิติค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะของนักเตะของเรานะครับฟานไดนี่สองร้อยห้าสิบแมตช์แล้วนะครับ หงแดงนะครับไม่ ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับตลอดยี่สิบหกนัดหลังสุดที่แอนฟิลด์ในทุกรายการนะครับและยิงไปได้ถึงเจ็ดสิบเจ็ดประตูอ่าเนี่ย บวกอีกสามนะพวกนี้เป็นแปดสิบเลยนะบวกไว้ให้ก่อนเลยนะครับ มั่นใจไว้มั่นใจไว้นะ ช่วงนี้ต้องมีแต่ความมั่นใจเท่านั้นที่จะพาให้เรารอดนะครับ สู้ๆครับผม ครับแล้วก็มาข่าวสีสันแล้วกันนะจะว่าสีสันก็ไม่ใช่ พวกสมาคมฟุตบอลนานาชาตินะครับหรือ ไอ เอฟ เอ บี นะ ช่วงนี้มีข่าวมาว่าเขาจะเอา บลูการ์ดเข้ามาใช้ในการตัดสินนะครับให้ผู้ตัดสินเนี่ยเพิ่มจากใบเหลืองใบแดงแล้วยังมีใบน้ำเงินอีกนะครับก็ ช่วงนี้ว่างหรือไงนะครับพวกกรรมการเนี่ย ก็คือใบน้ำเงินเนี่ยครับ จะใช้อยู่ใน พวก รักบี้ นะครับ เป็นกีฬารักบี้ที่เขาใช้ใบน้ำเงินเนี่ยกรณีที่ผู้เล่นเนี่ย ไปทำฟาวล์นะครับแล้วก็ก็ก็คงจะมี ขั้นตอนหรือมีกฎเกณฑ์ที่เขาตัดสินน่ะแต่ไม่ถึงกับที่จะโดนแบบใบแดงไล่ออกจากสนามไปเลยแต่ใบน้ำเงินเนี่ยถ้าใครได้เนี่ยก็แสดงว่ามีอาการฟาวล์แล้วก็เข้าเกณฑ์ก็คือจะต้องไปหยุดพักการเล่นประมาณสิบนาทีนะครับก็ แต่ ยังไงซะฟีฟ่าเองนะครับก็ยังยืนยันนะว่ายังยัง ไม่มีข้อตกลงหรือสรุปว่าจะเอาไอ้ใบน้ำเงินเนี่ยมาใช้นะครับในเกมฟุตบอลในระดับสูงของยุโรปหรือที่เขาดูแลอยู่นะครับก็ สร้างกระแสมาให้เรา ปั่นป่วนปวดหัวเล่นเนาะสำหรับแฟนบอลแค่ใบเหลืองกับใบแดงนี่ก็ยัง <coughs> มาตรฐานเกณฑ์ในการตัดสินก็ไม่เหมือนกันในแต่ละแมตช์กรรมการแต่ละคนก็ตัดสินไม่เหมือนกันนะครับ ใบเหลืองฟาวล์รุนแรงแค่ไหนลักษณะไหนบางคนก็ให้อีกคนก็ไม่ให้ นะครับใบแดง เข้าโดยไม่เจตนาแต่ทำให้คู่แข่งเจ็บก็โดนใบแดงหรือบางคนเขาก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายคู่แข่งก็ไม่ได้ใบแดง ก็แค่นี้ก็ยังสร้างความสับสนแล้วครับถ้าเอาใบน้ำเงินมาอีกนี่ มัน คือหนึ่งเลยนะ ไป ไปสร้างเกณฑ์การตัดสินให้มันเหมือนกันก่อนนะครับแต่ละแมตช์แต่ละแมตช์โดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกเนี่ยกรรมการ มั่วมากนะครับมาตรฐานไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนนะครับ คนนี้อยากให้อีกคนไม่อยากให้นะครับก็ ก็ลองดูกันต่อไปครับว่ามันจะพัฒนาไปทางไหนนะ แทนที่จะเอาเวลามาคิดไอ้เรื่องลงโทษนะฟุตบอลนะ คือ ผมมองดูอะตอนเนี้ยมันปกป้องผู้ตัดสินมากไปไอ้กฎที่มันตั้งกันมานะครับห้ามเถียง ห้ามโวยวายห้ามขอใบเหลือง ใครขอใบเหลืองจะได้ซะเองอย่างเงี้ยมัน มันเหมือนทำให้นักฟุตบอลไม่มีโอกาส อธิบาย หรือแสดงอาการอะไรไม่ได้เลยนอกจากก้มหน้าก้มตาเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เอาใบน้ำเงินมาอีกปกป้องกรรมการอีกใครเถียงมากให้ไปพักสิบนาทีเลยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ลองดูกันไปว่ามันจะไปมีบทสรุปตรงไหนนะแต่ก่อนแต่ตอนเนี้ยเอาแค่ใบเหลืองกับใบแดงเนี่ยเอาให้มันชัดเจนก่อนแล้วกันนะคุณกรรมการ ครับก็วันนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้แล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้ ระมัดระวังรักษาสุขภาพแล้วกันนะครับอากาศอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนฤดูจากหนาวมาสู่ร้อน เช้าๆเนี่ยยังมีอากาศเย็นๆอยู่นะแต่ช่วงบ่ายนี้ร้อนมากเลยนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพ มันออกกำลังกายนะครับให้เหมาะสมตามวัยตามสภาพสังขารร่างกายของเรานะ เออนะครับก็ก็ได้มีแรงนะครับในการเชียร์ลิเวอร์พูลทีมรักของเราเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ เห็นลิเวอร์พูลชูถ้วยเนี่ยหลายๆใบหน่อยนะครับ โดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมเรากันต่อไป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Dejaball Channel ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ยอดคนดูไม่ค่อยมีเลยนะ <laughs> ตั้งแต่แพ้มาเนี่ยก็รู้สึกเพื่อนๆแฟนๆหมดกำลังใจกันเลยก็ เอานะ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บอลกลับมาเตะและได้มาดีใจกันอีกครั้งครับ ก็วันนี้ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกัน ไปก่อนละกันครับ สวัสดีครับ